I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่ออิตาลีจับแพะชนแกะอีกจนได้นะครับหลังออกมาข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของสโมสรยูเวนตุส มีรายงานข่าวล่าสุดจากสื่อในประเทศอิตาลีอย่างกัชเชอร์เดมิกาโตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลครับกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของดูซาน วลาโฮวิชส่วนหน้าทีมชาติเซอร์เบียรายนี้อย่างใกล้ชิดและกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอไปให้กับทางยูเวนตุสพิจารณาสำหรับตัวกองหน้ารายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือไม่ก่อนช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าการนั้นลิเวอร์พูลเคยแสดงความสนใจในตัวของดูซาน วลาโฮวิชมาโดยตลอดนะครับแต่ต้องอกหักไปในเวลานั้นเพราะตัวนักเตะต้องการที่จะเลือกย้ายซบทีมเจ้ามาลายยูเวนตุสมากกว่าแต่ในเมื่อสถานการณ์ของยูเวนตุสมีความไม่แน่นอนเลยนะครับเพราะทีมกำลังมีข่าวพัวพันเรื่องการทุจริตดังนั้นลิเวอร์พูลก็มองว่าโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขานั้นอาจจะกลับมาให้สนใจในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะคิดหนักกับดีลนี้อย่างแน่นอนเพราะเชื่อได้ว่าถ้าหากยูเวนตุสตัดสินใจปล่อยดูซาน วลาโฮวิชออกจากทีมจริงๆแล้วก็ค่าตัวของคนนั้นก็จะใกล้เคียงกับดีลของดาวิน นูเยสหรือไม่ต่ำกว่า 85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับและข่าวนี้ถือว่ามีความน่าเชื่อถือไม่มากนักเพราะลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้ตัวดาวิน นูเยสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองดังนั้นไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่หงส์แดงจะต้องไปซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเล่นในตำแหน่งเดียวกันเข้ามาเพิ่มเติมอีกคนเว้นเสียแต่ว่านักเตะตัวหลักของคนใดคนหนึ่งย้ายออกจากทีมไปนะครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันผมเห็นความเป็นผู้ใหญ่ที่เขามีเขาเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีม ลิเวอร์พูลของเรานะครับชื่นชมในทัศนคติการทำงานของจูดเบลลิงแฮมดาวรุ่งจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ ผลงานทีมชาติอังกฤษในศึกเวิลด์คัพ 2022 เบลลิงแฮมเล่นได้อย่างโดดเด่นเมื่อเป็นตัวจริงให้กับทีมสิงโตคำรามอังกฤษทุกเกมในรอบแบ่งกลุ่มก่อนทำไป1ประตูในเกมที่อังกฤษถล่มอิหร่านไป 6-2 ในนัดเปิดสนามและเป็นส่วนสำคัญช่วยทัพทรีไรออนนะครับทีมชาติอังกฤษทะลุเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมค่อนข้างเคร่งครัดกับหลักการการทำงานของผมและวิธีที่ผมเข้าถึงสภาพจิตใจและสภาพร่างกายในการเล่นฟุตบอลเฮนเดอร์สันกล่าวมันเป็นทุกอย่างสำหรับผมผมขออุทิศทั้งชีวิตมาเป็นระยะเวลานานเพื่อจะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจความรู้สึกมันมากขึ้นเมื่อออกไปลุยในสนามเพราะคุณรู้ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหน แล้วคุณทำอะไรไปบ้างและคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำงานหนักกว่าคุณ ผมเห็นความทัศนคติแบบนั้นในตัวของจูดเบลลิงแฮมมันน่าเหลือเชื่อที่ได้เห็นมันสำหรับเด็กอายุ 19 ปีผมเห็นความเป็นผู้ใหญ่ที่เขามีมากกว่าอายุของเขาเขาเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อมาพักใหญ่แล้วแน่นอนในทัวร์นาเมนต์แบบนี้เขาทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อถ้าผมสามารถช่วยเรื่องประสบการณ์ของเขาและคนอื่นๆได้บ้างผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นเขาถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลให้ความคิดว่ามาคัส แรชฟอร์ดดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือนักเตะที่ถูกประเมินค่าที่ต่ำกว่าความเป็นจริงและเปี่ยมไปด้วยความสามารถแรชฟอร์ดทำงานจนกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหลังหายหน้าหายตาไปตั้งแต่ยิงจุดโทษพลาดในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโร 2020 นะครับ แข้งดังในวัย 25 ปีมีผลงานที่น่าประทับใจในศึกฟุตบอลโลกหลังจากซัดไปแล้ว 3 ประตูจาก 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มเท่ากับคิเลียน เอ็มบัปเป้ โคดี้ กักโป และอัลวาโร โมราตาที่ต่างก็มีลุ้นทำสกอร์เพิ่มเติมในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เมื่อคุณเดินเข้าสู่สนามสิ่งแรกที่คุณคิดก็คือการใช้ความเร็วและความว่องไวเพื่อหลบคู่ต่อสู้เขาเปลี่ยนไปด้วยความสามารถทั้งทำประตูเองและสร้างสรรค์โอกาสได้ดีด้วย เทนต์กล่าวกับทอสปอร์ตคุณไม่อยากเผชิญหน้ากับเขาหรอกเพราะคุณจะต้องกังวลว่าเขาจะทำอะไรเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นเขาคือนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริงเขาสามารถคว้าชัยชนะได้กับทั้งสโมสรและนำทีมชาติเขาแสดงให้เห็นมาแล้วและเขาก็จะทำเช่นนั้นต่อไป โคตรแสบอามาตีรับตั้งใจฉุดจอมโหดตกรอบพร้อมกานาดาวเนียลอามาตีกับเซนเตอร์แบ็กของกาน่ายอมรับว่าเขาตั้งใจขวางอุรุกวัยจากการเข้ารอบศึกฟุตบอลโลกหลังร่วงตามกันไปในเกมเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โดยเกมสุดท้ายของกลุ่ม H นะครับเป็นการเจอกันระหว่างกาน่ากับอุรุกวัยที่มีประวัติด้วยกันมาเพราะในปี 2010 หลุยส์ ซัวเรสทำแฮนด์บอลขวางลูกยิงของพวกเขาในช่วงต่อเวลาพิเศษจนอดเข้ารอบ พวกเขาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเกมในค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยชัยชนะจะทำให้ดาวดำผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือแม้แต่ผลเสมอก็อาจจะเพียงพอขณะที่อุรุกวัยเองต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวและภาวนาให้เกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสไม่ได้ อันเดรอายิวนะครับหนึ่งเดียวของกาน่าชุดเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ก่อนนั้นนะครับก็ยิงจุดโทษไม่เข้าก่อนที่จอมโหดนะครับจะขยับหนีห่างไปเป็น 2-0 และเหมือนจะเพียงพอที่จะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายเกาหลีใต้เบียดเอาชนะโปรตุเกสเข้ารอบไป ด้วยแต้มที่เท่ากันแต่ยิงประตูได้เยอะกว่า ผมบอกกับเพื่อนๆร่วมทีมของผมว่าต้องการประตูหนึ่งแต่ตอนนี้พวกเขาต้องการอีกประตูดังนั้นเราต้องตั้งรับให้ดีเพื่อที่ว่าเราจะไม่ให้พวกเขาเข้ารอบไปพวกเขาก็ไม่ได้เข้ารอบอามาตีบอกเมื่อถามว่าการที่ขวางอุรุกวัยเข้ารอบเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่อามาตีตอบว่าสำหรับผมนะมันใช่ เป็นเกมที่ยากเลยเพราะคุณเห็นเซนเตอร์แบ็กของพวกเขาทุกคนดันขึ้นสูงมาหมดอุรุกวัยต้องการอีกประตูและคุณเห็นว่าเราต้องตั้งรับ4 ต่อ 5 คนหรือ3 ต่อ 2 คนแต่เราก็เอาอยู่อามาตียังมองว่าอายุยิงจุดโทษของพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะอุรุกวัยได้แทน ก็ฟุตบอลนะมันเกิดขึ้นได้ถ้าเรายิงจุดโทษเข้าผมว่าเราเอาชนะพวกเขาได้แต่เราพลาดจุดโทษและคุณก็เห็นว่าเกมมันเปลี่ยนไป อาดัม ลาลาน่าได้ออกมากล่าวถึงจูดเบลลิงแฮมที่เป็นข่าวหนาหูกับลิเวอร์พูลตอนนี้อดีตกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลอดัม ลาลาน่าก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าถ้าหากจูดเบลลิงแฮมนะครับได้ลงเล่นคู่กันกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะเป็นประโยชน์ต่อดาวเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นอย่างมากสิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เบลลิงแฮมจะประสานงานส่งเสริมเข้าขากันแค่ไหนทั้งในและนอกสนามอดัม ลาลาน่ากล่าวเขาเป็นคู่ซี้ต่างวัยระหว่างตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับจูดเบลลิงแฮมผมมั่นใจว่าเบลลิงแฮมคงจะได้ดูการเล่นและพฤติกรรมต่างๆของเฮนโดในแคมป์ทีมชาติอังกฤษและในสนามเพื่อจะช่วยอะไรดีๆในหลายๆแง่ของเขาของเกมการเล่นรุ่นพี่คนนี้เขาน่าจะเอาหลายๆอย่างเข้ามาใช้ปัจจัยสำคัญก็คือแฟนบอลทีมชาติอังกฤษต้องการเห็นความดุดันความเร้าใจและเกมที่เข้มข้นจากทีมของพวกเขาเขารู้สึกคุ้นกับตรงนี้มากกว่าฉะนั้นแล้วนะครับหากมันต่อยอดกันไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้มันคงจะสุดยอดไปเลยล่ะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมจะได้ประโยชน์จากการได้คลุกคลีกับเฮนโดแบบสุดๆเขาจะได้การเป็นคนที่เป็นผู้นำที่ดี และคนที่ไม่รู้จักยอมแพ้และสู้อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเลือดของเขาเป็นนักสู้ ก็ภาวนานะฮะให้จอร์แดนแฮนสันกัปตันทีมของเราเกลี้ยกล่อมจูดเบลลิงแฮมย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลด้วยกันสิครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ